หาดน้ำใส บริเวณหาดน้ำใสทางเข้าครับ เป็นหาดอยู่ในเขตค่ายทหารครับ เราต้องจอดรถไว้ทางเข้าพุ้น เพิ่นบ่ให้เอารถเข้ามาครับ ต้องนั่งรถโดยสารแดงๆ แบบนั้นเข้ามาครับ มันก็บ่ไกลดอกครับ กิโลหนึ่ง เพิ่นสิมาจอดนี่แหละ เพิ่นบ่ให้รถเข้ามา อันนี้รถเจ้าหน้าที่ทหาร ครับ เป็นเครื่องบินเก่าจอดโชว์อยู่ นี่ครับ เครื่องบินเก่าลำใหญ่ๆ จอดโชว์ อยู่เขตสัตหีบกิโล 10 ครับ สี่แยกใหญ่กิโล 10 เลี้ยวซ้ายตรงโรงพยาบาลสิริกิติ์ เป็นหาดที่สวยงามอีกหาดหนึ่งในเขตนี้ครับ รถจอดไว้พุ้นก็นั่งรถเข้ามา ก็บ่แพงนะครับ 15 บาทต่อคน บำรุงหาดเพิ่นว่า ค่าบำรุงหาด สิมีต้นสนปลูกไว้ บางคนก็เอาเปลมาผูกนอน เอาเรือมาพาย มีเรือเช่า มีเรือเช่าพายพร้อม เดินลงไปข้างล่าง มีเก้าอี้ขายก็มี มีเสื่อขาย เสื่อก็มีขาย เก้าอี้ก็มีขาย ร่มก็มีขายครับ ขาสั้นชุดเล่นน้ำ ไปนั่งจุดไหน ไปทางไหน ทางไหน
ถ่ายไปก่อนนั่ง
หมานอนหลับสบายเลยครับ ลมเย็น นอนหลับสบายเลยเพิ่น อากาศดีลมเย็น
เอาสิ
อันนี้ก็สิมีบริการนวดครับ นวดแผนไทยก็มีเด้ นวดแผนไทยก็มี กำลังหาที่นั่งอยู่ครับ เอาแถวนี้ก็ได้มั้งที่นั่ง
มองเห็นหาด
คนหลาย ไปนู่น ฝั่งนู้นก็ได้มั้ง
เออไปตรงนู้นใกล้ห้องน้ำอ่ะ ดีนะเขามีแบบนี้ด้วย ไปมาหลายหาดไม่มี
จุดบริการ แบกยังไง จะขึ้นก็ได้
โอ้เรามีเปรย์นี่นะเรามีเราไม่เอาเปรย์
เราไม่เอาอยู่นี่ก็ได้
ฝนตก
อ้าว หาลม ไอ้นี่เปเอามาผูกก็ได้เด้ มีที่ผูกเป ที่กลางร่ม
ตอนนู้นเนี่ยแบบ
นี่ก็สิมีบริการเรือพร้อมครับ สิมีบริการเรือนำ
จุดบริการ จุดขายตั๋ว
ต้องใส่เสื้อชูชีพพร้อม ผู้ใดอยากสะพายเรือ มีเรือเช่า มื้อนี้มันร่มรื่นดี มันบ่แดด ร่มรื่นคือจั่งฝนสิตกนี่ นี่ครับหาด หาดกว้างขวางนะ ตรงนี้ต้นไม้หลายครับ พากันมานั่งแถวนี้แหละครับ เลือกนั่งเอาเลยแต่ละ คล้ายๆ ฝนสิตกแท้เนาะ ลมวอยๆ แล้วก็หาดน้ำใส หาดน้ำใส แล้วก็เอาเปลมาปูนอน เสื่อ เอาเสื่อมาพร้อมกัน บ่มีผู้ใดเอาเสื่อมาก็เช่าซื้อก็ได้ครับ